วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิ่งออกกำลังกายไปถึงนู่นนะครับ ดูครับ นู่นครับ นู่นนู่น
พร้อมแล้วไป
ไปครับ พร้อมแล้วไปหนึ่งสองสามไป
ไป วิ่งกลับมาเลยครับ
แป๊บนึงรอน้องแป๊บ
เย่วิ่งกลับมา
ห้ามออกนอกเป็น
โอ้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  โอ้เก่งมากครับ เก่งมากครับ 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 เย
ต่อไปจะเป็น้ ออกกำลังกายแบบนี้
ทำไงครับ
แบบนี้ครับออกกำลังกายแบบต่อไปครับ
ทำให้ดูหน่อยสิ อ่า
ดูน้องกันครับ
มาดูน้องไหนน้อง โอ้โห ออกกำลังกายเหรอครับ น้องเทมเฮ็ดหยังครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย เก่งหลายนะพอ พอแล้ว
แม่ทำเบิ้งวิพึ่งครับ
อืม อ่ะพี่ลาน
ออกกำลังกายจะไปครับเนี่ย
เสร็จแล้ว บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายครับบ๊ายบาย